อันนี้คือ idle นะครับ idle ที่เจ็ดร้อย หนึ่งจุดสาม ยี่สิบห้า แล้วก็หนึ่งหกสอง อ่าค้างที่สองพันห้า อันนี้ค้างอยู่สองพันห้านะครับ โอเค ครับ อันนี้เทียบ สามสามศูนย์ M ห้าสี่ บน X ห้า ค่าพอๆกันนะครับ เมื่อกี้ หนึ่งจุดสาม ยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบ อันนี้ก็ ศูนย์จุดเก้า ยี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ อ่า เร่งที่ สองพันห้า อ่า ค่าก็มาพอกัน อันนี้ขึ้นไป สามพัน แล้วเว้ย เดี๋ยว อ่าเนี่ย ค่าก็มาเหมือนกัน หนึ่งจุดสี่ เหมือนกันเลย โอเค คล้ายๆกัน แอร์แมส ไม่เสียนะครับ